อ่าฉันจะเป็นจูเลียตที่ดีที่สุด โอ้พระเจ้าช่วยบทที่ใฝ่ฝันเลยเฮ้ยงั้นเหรอฉันแสดงเก่งกว่าเธออีกฮะ ฮะ ฉันอยากเป็นแบบเธอจังเลย มันลองกันสักตั้งดีกว่านะ นั่นเธอนี่อะไรนะเอาล่ะถึงเวลาแล้ว ฉันก็อยากแสดงนะ จูเลียตจะเป็นใครไม่ได้นอกจากฉัน บทนี้ต้องเป็นของฉัน เอ้ยยินเนื้อมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคมาลุยกันเลย ยังเร็วไปยินเนื้อได้
โอ้ ไม่ ไม่นะ
โดนซะยินเนื้อเขียนลงไปโอ้ ฉันทำได้ เย้ จะเป็นแบบนี้ไม่ได้ฉันไม่ยอมหรอก
เรเชลเรเชล
เรเชลกับฉันกับฉันดีกว่าขอฉันขอฉันขอฉันโอเคตรงนี้ตรงนี้
ฉันเป็นแบบฉันขอฉันขอฉันนะ นะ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 เรเชล
เอาละนะ
โอ้ดูสิฉันเป็นแวมไพร์แล้ว
โอ้ว้าวไหนไหนโอ้
ดูสิของฉัน ของฉันก็โดนกัดของฉันสิ
เออกัดนิดหน่อยก็ได้เงินอ่ะ รวยแล้วก็รวยเข้าไปอีกเออฉันชอบชีวิตแบบนี้ เออฉันมาสายฮะ ฮะ อี เธอก็แค่อิจฉาที่ฉันมีคิ้วแวววาวเออ จะอิจฉาทำไมในเมื่อฉันมีนี่อะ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 โอ้ไม่นะคิ้วของฉัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ ฉันต้องแก้ไขมัน นี่น่าจะช่วยได้ texture แบบนี้มันติดทนนาน อ่ะแปะลงไปตรงนี้และอ่ะฮ่าอ่ะ เรียบร้อย ทีนี้ก็มาลองกันเถอะนะ อ่าขยะแขยงไม่ได้เรียนมารยาทมาเหรอกรอบกรอบกรอบ นี่ทีนี้ดูนี่ เขี้ยวของเธอหายไปไหนแล้ว
อะไร
โอ้พระเจ้าเขี้ยวของฉันโอ้ไม่ต้องเป็นห่วงมันไม่ใช่เรื่องยากอืมพวกมันกลับมาแล้ว แถมแหลมกว่าเดิมอีกและโรมิโอก็จะเป็นของฉันพูดอะไรของเธอเขาเป็นของฉัน ฉันต้องได้บทนี้ เออ สิวเหรอจะมาขึ้นอะไรตอนนี้เนี่ยจะมีสิวไปออดิชั่นไม่ได้นะ วิธีเดียวที่จะกำจัดมันได้เออ ไม่เห็นออกเลยอ่าฮะ พวกมันค่อนข้างคมโอ้เฮ้ยคมไปโอ้ฉันคิดอะไรออกแล้ว อืมรอก่อนเถอะละ อืมมันต้องได้ผล เอาแล้วนะอ่ะ เอออู้ ขยะแขยงอ่ะฉันมองไม่เห็นกระจกอ่ะ โอเคกระจกกระจกโอ้ไม่นะ มีรอยแดงด้วย การทำให้รอยแดงจางลงเออมันต้องใช้ว่านหางจระเข้ โอ้ว่านหางฉันมาแล้ว
จ้า
นางฟ้าของฉันโอ้ยมันดูแห้งๆนะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มน้ำให้นะจ๊ะเออ เออตอนนี้แหละโอกาสฉัน อ่าอ่าน้ำมาแล้วอ้าวเฮ้ยนางฟ้าของฉันหายไปไหนล่ะเนี่ย วางแก้วไว้ที่นี่ก่อนนะอ่า <laughs> ได้เวลาเก็บเกี่ยว ตัดตรงนี้นิดหน่อย <laughs> ได้ผลแน่นอนลงไปเลย จากนั้นก็บด <laughs> และ เรียบร้อยเออนุ่มจังเลยโอ้บอกมือลารอยแดงได้เลยทาลงไปให้ทั่วเลยนะทุกคนเรื่องนี้สำคัญมากอ่ะจะดูเหมือนเดอะฮักแต่แค่ที่ไหนอ่ะมาผ่อนคลายกันสักหน่อยดีกว่าอืมเอ๊ะได้เวลาแล้วอ่ะอืม ฉันต้องเอามันออกนะอ่ะ ใช่นี่เลย ลองดูหน่อยสิอ่ะ perfect ฉันเองก็ต้องเตรียมตัวฮะอะไรกันเนี่ยรอยแดงเหรอ พ่อบ้านเราเข้า
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอามันออกไปสิ
โอ้มานี่หน่อยผู้เชี่ยวชาญได้โปรดเร็วเข้า
เออ นี่คือ
มาร์คหน้าจะทำให้หน้าคุณนุ่มขึ้นนะคะ
เออ ฉันรับไม่ได้ เออเออ
ไม่นานครับคุณหนู
เออเออ
ต้องรอนานแค่ไหนนะโอ้ได้เวลาแล้ว
เอาออกได้แล้วค่ะ มันต้องดีกว่าเดิมนะ
นี่ครับ เออ
โอ้ โอ้ ดีมากเลยทุกค้นโอ้นี่ดูไม่ดีเลยแฮะเออฉันว่าต้องแปรงมันก่อนไม่เอานะเออทำไมไม่ออกหรอก
โอ
เฮ้ยหมดแล้วสินะเฮ้ย อืมขิงกับเลมอนเหรอฉันเองก็รู้เคล็ดลับในการทำฟันขาวเหมือนกันแย่ มาทำอาหารกันเถอะ <laughs> เริ่มที่เลมอนก่อนสีเหลืองฮะเหมือนฟันฉันเลยอะเอาล่ะหวังว่าจะได้ผลนะ บีบให้สุดแรงอืม โอ้ว้าวดูน้ำที่ออกมาจากมันสิฮะช่างน่าสงสารฮะ แล้วยังไงต่อโอ้เจ้าขิงน้อยตอนนี้ตายแกแล้วพร้อมโดนบีบแรงๆแล้วใช่ไหมฉันว่าใช่มาบีบแกอือให้ อืมเยี่ยม อือ แล้วผสมเข้าด้วยกันอือนี่คือคู่หูตัวจี๊ดเคล็ดลับจาก ติ๊กต็อก มาพิสูจน์มันกันนะอืม รสชาติมันแปลกๆฮะเอ้ยแต่ก็เอาเถอะ ไหนขอเช็คหน่อยสิคิดว่าไงกันบ้างขาวใสสว่าง perfect ทีนี้ก็แต่งหน้า มาทำให้ฟันขาวกันดีกว่าพ่อบ้าน
นี่ครับคุณหนู
เอ้ยอะไรกันเนี่ยแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะให้ฉันจัดการให้นะคะ
เนี่ย
ไร้สาระชะมัดเลย ไหนขอดูหน่อยสิ ไม่เห็นขาวเลย ฉันไล่เธอออก
โอเค
โอ้ขอโทษครับ
ฉันทำเองก็ได้ ไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้เพชรเหรอ ไม่มีอะไรที่เพชรแก้ไขไม่ได้อะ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 อืมอย่างที่คิดเลยอ่าแบบนี้ค่อยดีขึ้นเยอะฮะ เอ้ยไม่มีอะไรใช้ได้เลยอะอะไรอยู่ในลิ้นชักเนี่ย บิงโก <laughs> เจอรองพื้นแล้ว ให้ตายสิมันหมดอ่ะ งั้นลองแบบนี้ อะเฮ้ย เฮ้ยยะ ฮึบ นี่โปรดออกมาเถอะนะ อย่าเล่นตัวหน่อยเลย ออกมาแล้ว ในที่สุดก็มีใช้ ต้องทาให้ทั่วนะอืม ทาทั่วหน้าแล้ว รู้สึกว่าตัวเองสวยจังเลยอะอะไรอะ มันดูเหนียวจังอะ อีเอาผมออกก่อน อ๋อมันทำให้ฉันคิดอะไรออก ต้องคิดให้นอกกรอบเข้าไว้เฮ้ยยะ แค่นี้ก็ได้อายแชโดว์จาก Lollipop แล้วฉลาดใช่ไหม <laughs> ทีนี้ก็ค่อยๆทามันลงบนเปลือกตาอีกข้างหนึ่งด้วยได้แล้ว จูเลียตนั่นเธอหรือเปล่าเสร็จหรือยังเนี่ยฮะ เอาล่ะพอได้แล้ว ฉันต้องการพลาสติกผ้าบ้าน
คอลเลกชันลิปสติกครับคุณหนู
ฉันต้องการสีเลิศๆนะ จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะโอ้อันนี้ เราเข้าทำให้ฉันสวยที อ่าอืม ขอกระจกหน่อย
อันนี้ครับ
เยี่ยม
โอ้
โอ้นั่นอะไรอ่ะ อ่าใช้นี่ทำผมดีกว่าอะขอเป็นลอนๆแน่นๆสวยๆก็แล้วกันทีนี้ก็รอสักพัก อุ้ยโอ้แต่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 มันร้อนมันร้อนโอ้ไม่นะเอ้ยมันไม่ได้ผล หิวน้ำจังอะอะอะเอาหน้ามันหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ฉันใช้มันได้นะฉันต้องใช้ที่เป่าผมเอ้ยมันอยู่ไหนอะเอ้ยขยะแขยงอ้าอยู่นี่ไง ต้องลองกันเถอะ จำได้ไหมให้คิดนอกกรอบแต่นี่มันกระป๋องอะนะ <laughs> มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นสุดท้ายร้อนขั้นสุด <laughs> เอ๊ะอีกแล้วเหรอมันใช้ไม่ได้อะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคือแวมไพร์ อืม ดูเหมือนจะได้ผลนะ อ่าฮะเออฉันดูเลิศมากเลยนะบราโว พ่อบ้านฉันอยากได้น้ำอุ่น
น้ำองุ่นมาแล้วครับคุณหนู
อืม อ่า อ่าสีสวย โอ้ฉันอยากให้ผมฉันเป็นสีนี้ด้วยจัง พ่อบ้าน
ครับคุณหนู
ฉันอยากให้ผมเป็นสีแดงฮะ
ได้เลยครับคุณหนู มีบางคนยังมีผมสีแดงหรือได้เลยผมจะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงให้เวทมนต์ของผมช่วยก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วผมไปละแล้วเจอกันนะ
โอ้ ขอบใจโอ้ว้าวสวยงามอ้าว ขอเสนอจูเลียตคาปูเลตแดงโดยสเตลล่า <laughs> นี่ฉันมาออดิชั่นสายหรือเปล่าเนี่ยโอ้
ลบไป เชิญครับ
ฉันคือเรเชลจูเลียตคาปูเลตตัวจริง นายไปได้แล้ว
ได้ครับคุณหนูโอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้อืมอม
เอาไปให้พ้นสายตาเลยอะไรนะโอ้เขาอยู่นั่นน่ะ
โอ้ คนสวยของฉันโอ้ที่รักของฉันโอ้เธอคือตัวจริงของฉัน โอ้
พาฉันไปตรงนั้น
โอเคอืมอืมอืม อืม
เอาไม่เอานะ
โอเคเอาละนะ
เออ
ผมทำ ไม่ได้
เฮ้ยนายนี่ไร้ประโยชน์นายโดนไล่ออกเฮ้ยเดินเองก็ได้
โอ้โอ้ โอ้
ฉันไม่ยอมหรอกเฮ้ยโรมิโอโอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้เออเป็นอะไรไหม
โอ้ โอ้
โอ้เฮ้ยไง
ทำไมนายเป็นแบบนี้
เออมันคือโรมิโอกับจูเลียต Special Edition น่ะ
ฮะโรมิโอเวอร์ชันจนเหรอไม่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 เอาอะน่าสมเพช
ฮะอะไรนะ ฮะ
เฮ้ย ฉันฉันฉันก็จนนะดูฉันสิ
โอ้เยี่ยมจูเลียตของฉัน
โอ้โรมิโอ
อ๋อ
เออ ปิดม่านเดี๋ยวนี้นะ เกือบไป ได้เวลาเริ่มกิจวัตรกันแล้วต้อง warm up ร่างกายสักหน่อย ต้องทำลายสถิติให้ได้ สามวิเอง yes เอ่อ อุ๊ย หน้าใสเกินไปไหม เอ่อ เอ่อ อะไรติดเขี้ยวฉันเนี่ยฮะอี มันติดอยู่ได้ไงเนี่ย จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย เจลอาบน้ำใหม่นี่หอมดีจัง สดชื่นเหมือนมีชีวิตอีกครั้งเลย อืมแต่งตัวดีกว่าเรา ทาดาฮะยังกับฮอบบิทแน่เชยระเบิด ว้าวต้องงี้สิ ไปโรงเรียนกันเถอะบายค่ะแม่
เดี๋ยวจ้ะลูกรัก
ฮะ โถเอ้ยลูกลืมเข้ากล่องนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่ <laughs> เยี่ยมเลย เอ๊ะ หนูลืมจุ๊บหมามีหรือเปล่าจ๊ะโอ้ยแย่แล้ว ยังเป็นคราบอยู่เลย
เฮ้ยเสื้อตัวใหม่สวยดีนะตัวเอง
แหม ขอบใจจ้าก็ว่าไป
<laughs> ดูดีนะเนี่ย
คริส <laughs> คิดแย่งซีนฉันเหรอ หล่อนเป็นใครกันฮึม คิดจะลองดีกับตัวแม่งั้นเหรอ อุ๊ย
ฉันรับเอง โอ้
เออ โทษที yes ฮะหน่อย ฝากไว้ก่อนเถอะอย่า
เธอโอเคไหม
เออจ้ะ ฉันราเชล เออเอาหน้ากัดจัง
เฮเชลเออลุกขึ้นก่อนได้ไหม
เอาไได้จ้ะ โทษทีนะ
เออโอเคไว้เจอกันนะ
เออบายคริส ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย หล่อนเป็นใครกัน หน้าหมันไส้จริง ต้องต้อนรับน้องใหม่สักหน่อย เออ <laughs> นั่งให้สบายนะสาวน้อย <laughs> เอ้าเออเธอมาแล้ว เอ้านั่งตรงนี้ดีกว่าเรา เออฮะ กลิ่นอะไรน่ะ ซอสมะเขือเทศเหรอ อืม หอมดีจัง เย่ชักหิวแล้วสิเรา น่ากินจังเออไม่ดีกว่า
ฮะฮะฮะ อะไรเนี่ยของ
คนนี้ดีไหมเออ
โอ้
โทษค่ะ
โอ้ใครนะ
หรือเธอดี เอออีเหม็นเขียว ฮะ หัวเราะอะไรกัน โอ้ไม่นะ กระโปรงฉันเลอะซอสเต็มไปหมดเลย ฉันเกลียดโรงเรียนนี้ บาบอที่สุด
โอ้เฮ้ยร้องหน่อยโอ้
โอ้ โอ้ตายแล้ว
เธอโอเคไหมเรเชล
เออจ้าขอบใจนะคริส
โอ้แย่แล้วเรเชลเธอเลือดออกนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเรียกรถพยาบาลเถอะ
เออไม่เป็นไรจ้ะฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แค่เห็นเลือดก็ลมจับแล้วเราเออ โอ้ยกระดาษบาดมือ โอ้ยโอ้เจ็บจุงเบย
อ๋อ เลือดสดสด หอมจัง มาให้หม่ำซะเถอะโอ้
ทำอะไรของเธอนะเรเชล
โอ้ เออ <coughs> หนูไม่ค่อยสบายค่ะ
อ๋อ
แปลกคน
โอเค
ฮู้เกือบไปแล้วท้องจ๋าอย่าเพิ่งร้องนะยังหิวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ น้ำแดงแรงฤทธิ์ เออ
เฮ้ย
โอ้
ห้ามกินในนี้นะ ได้เวลาสอบแล้ว ฮะไม่ได้เตรียมตัวเลย
โอ้อะไรเนี่ยอืมคิดอะไรดีๆออกแล้วฉันจะซ่อนน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็เสียบหลอดลงไปในขวด แว่นนี้จะช่วยบังเอาไว้ ว้าวเก๋ไก๋สไลเดอร์ เครื่องมือแอบดูดน้ำฉันพร้อมแล้ว ใครก็มาขวางการกินฉันไม่ได้เย้ <laughs> อร่อยจังนี่แหละผู้ชนะ
ฮะเสียงอะไรนะ ฮะทำไมแว่นของเธอดูแปลกๆจัง ไม่จริง เธอกำลังดูดเลือดเหรอ โอ้พระสงฆ์เอ้ย
เด็กเนิร์ดก็เงี้ย วันนี้มีอะไรกินน่ะ อีไม่ชอบมิลเชคเลย เบอร์เกอร์เหรอ อีของแบบนี้กินเข้าไปได้ไง
ฮะไงเรเชล
ไง
อยากกินเบอร์เกอร์ด้วยกันไหม
เอาสิจ๊ะ
ดี อ่านี่ เอาไปเลย
เออคือขอบใจจ้า
ขอต้อนรับสู่โต๊ะส่วนตัวของฉันนะ <laughs> โอ้นี่แหละของดี อืมลองสิ
เออจ้าจ้า
เวะ
อืมก็ดีนะโอ้ไม่นะ
โอ้
โอ้คริสฉันขอโทษนะ
เออ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเช็ดเองไม่งั้นมากินเบอร์เกอร์เรากันเถอะ
เออจ้าจ้า ฉันต้องกำจัดเจ้านี่เจ้าเบอร์เกอร์งี่เง่าไปไกลๆเลย อี อืมคิดออกแล้วนี่สิเครื่องดื่มแวมไพร์ตัวจริง อืมอุ๊ย
<laughs> สะอาดเอี่ยมว้าวเธอกินเบอร์เกอร์หมดแล้วเหรอ
อ๋อใช่ฉันหิวมากน่ะ
เออเรเชลมีอะไรติดฟันเธออยู่น่ะ
โอ้จริงเหรอเดี๋ยวฉันมานะ
เดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เออ เออเบอร์เกอร์เหรอ มาได้ไงเนี่ย ใครสนล่ะ
น่าอายจังแต่ตอนนี้แหละเหมาะเลย โอเค มาต่อกันเถอะ อืม น่าจะเผ็ดอีกนิดนะ ไหนดูกล่องอาหารสิ ว้าว แม่นี่รู้ใจฉันที่สุดเลย ซอสพริกสำหรับสาวแซ่บตัวแม่เพิ่มความเร่าร้อนกันหน่อย
ไงราเชล
ไงจ๊ะ หยดลงไปอีกนิดโอเคทีนี้มาลองกัน อืม
โอ้ เรเชล
โทษทีค่ะ
โอ้ยเรเชลเธอถูกทำโทษอีโอ้ยจมูกฉัน
โอ้ต้องหาอะไรแก้เผ็ด โอ้เร็วเข้าสิอืมโอ้ฮะเดี๋ยวนะ อีโสโครกชะมัดแต่ไม่มีทางเลือกแล้วโอ้ ต้องอย่างนี้สิใครยังชั่ว สดชื่น
เธอมีปัญหาแล้วสาวน้อย
โอ้ งานเข้าแล้วเราเธอทำอะไรคะ ค่ะค่ะครูโจนาธานอืม เออ เออ แม่รับไม่ได้ ลูกต้องทำงานพวกนี้เอองานอะไรคะ โหหนักอึ้งเลย อะไรเนี่ยยาวอย่างกับกำแพงเมืองจีนเลยแล้วฉันจะทำไงไหว ว้าวคริสชวนฉันไปเดทล่ะแต่ฉันต้องทำงานพวกนี้ ให้มันได้งี้สิ อีเลอะเทอะจังไม่มีใครเคยล้างมันเลยหรือไง ฉันมีอะไรให้ทำเยอะเลย งั้นมาเริ่มกันฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนฉันนั้นชอบคุณงับ เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นอะไร ฮะละลายไก่แช่แข็ง ไก่เนี่ยนะ มันอยู่ไหนล่ะ เอ้าอยู่นี่เอง เอ้าเย็นเจี๊ยบเลยไม่มีเวลาแล้ว ต้องใช้เคล็ดลับแวมไพร์ มาสร้างหอคอยกัน ระวังมือด้วยนะเพราะน้ำนี้มันร้อนจี่เลยล่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็แค่รอฆ่าเวลาด้วยหนังสือแวมไพร์เล่มโปรดของฉัน นานจังเลย เออโอ้เผลอหลับซะได้ มาเช็คดูกันเถอะ เอ้าเยี่ยมเลย เอาไหมนะทำไมแข็งอีกแล้วล่ะ เอาจริงดิ แบบนี้คงต้องใช้ตาเลเซอร์ซะแล้ว เออโถเอ้ย พอกันที อืมรายการยาวเป็นหางว่าวเลยโถ ต่อไปรีดผ้า อืม ฮะกลิ่นอย่างกับเนื้อย่างเลยแฮะโอ้โอ้มือฉัน ช่างเหอะเปิดโหมดเร่งความเร็วดีกว่า เรียบร้อย อะไรต่อนะเอ่อดูดฝุ่นเหรอไม่มีปัญหาอ่ะโซฟานี้เบาจัง ยกมือเดียวยังได้ โอ้โหมาปัดฝุ่นกันให้เกลี้ยง โอ้อุ๊ยโอ้ได้แล้ว ฉันเหนื่อยแล้วหนีไปเลยดีกว่า เยี่ยมเลยแม่หลับอยู่ โอกาสทองของฉันละ ฝันดีนะคะแม่ โอ้แย่แล้ว เกือบซวยแล้วเราโอเคพวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ แกล้งทำเป็นว่าแกอยู่ตรงนี้แล้วกันนะโอเค ใครกล้ามาปลุกฉัน ฮะ ทำไมไก่โอ๊กไม่อยู่ตรงนี้ได้เออเออช่างมันเถอะ หลับต่อดีกว่าเรา
อืม ทำไมเธอมาช้าจังนะ โอ้เรเชล
ไงคริส
เธอโอเคไหม
จ้าแต่ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
เออโอเค บอกมาสิ
ฉันเป็นแวมไพร์ดูสิตาฉันแดงแจ๋เลยและก็มีเขี้ยวด้วย
โอ้ ฉันก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันเห็นไหม
ฮะจริงดิ
ผีย่อมเห็นผีเหมือนกันก็เลยอยากชวนเธอไปปาร์ตี้นี้มาเป็นผีนอกกับลงผูคู่กันไหม
จ้า
เยี่ยมเลยไว้เจอกันนะ
เจอกันจ้า เอ่อเต้นรำเหรอ ค่าบาท หมื่นดอลลาร์บ้าไปแล้ว ฉันไม่ใช่แวมไพร์มหาเศรษฐีสักหน่อย โถทำไงดีล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ อืมรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กเหรอ ฉันน่าจะทำได้นะ ไปหาเงินกันดีกว่า
เอ้ยอีกแล้วเหรอเออ เอ้ยที่นี่สินะ อ๋อเออ อืมดีขึ้นหน่อย
ซุปเปอร์พี่เลี้ยง
วิ่ง
เฮ้ย
มาถูกเวลาพอดีเลย ขอโทษที่บ้านรกนะทอมนี่พี่เลี้ยงใหม่ของลูก
<laughs> พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ
โชคดีนะ
อ่า
โอ้
พี่ครับดูนี่สิเฮ้ย
เอ้ยคิดว่าทำได้เหรอ ดีนะเนี่ยที่ฉันมีพลังเคลื่อนไหวเร็ว
อ่า เออเออ เออเออเออภาพของผม
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เออ เธอทำได้ไงเนี่ยเอ้ยเออโอ้โอ้
โอเคเสร็จแล้ว ขอให้สนุกนะ
โอ้ยนี่นี่
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เออ เออ
ดีขึ้นเยอะเฮ้ยฉันต้องพักผ่อนละ เฮ้ย ฮะ อู้บู มาบีบมันกันเถอะ ว้าวฉันทำได้ดีนะเนี่ย โตขึ้นฉันควรเป็นพนักงานกดสิวนะ เฮ้ย <laughs> พอใจสุดๆ เฮ้ยแต่ฉันต้องการอีก <laughs> เฮ้ยว้าวเฮ้ยอู้ระเบิด glitter
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าวโอ้ฉันดูวิบวับเหมือนเอ็ดเวิร์ดแล้วเนี่ย
<laughs> ว้าว นี่ <laughs> อ๋อ
เอ้ยหยุดเวลา
อ๋อ
โอ้ยมันได้ผลนะโอ้ยเกือบไปแล้วเชียว ทีนี้ต้องช่วยเขา เป่าลูกโป่งเร็วเป็นวิชาโปรดของฉันตอนเรียนที่ Academy แวมไพร์นะ เอาละใกล้เสร็จแล้วฉันต้องปิดมัน Perfect ทีนี้ก็เช็ดปากเขาสักหน่อย
อ๋อ
ไปได้
เออ
เฮ้ย
โอ้เออเออ เออเซนไดยาเหรอ
เออไม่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 ฉันคือสุดยอดพี่เลี้ยงของเธอนะ
เออ เหรอพี่เลี้ยงเซอร์ซ่าของผม
ทีนี้ไปนอนได้แล้วนะ
พี่ครับ
ทอมเธอเป็นอะไรเนี่ย
มีสัตว์ประหลาดตรงนั้นน่ะ
เอออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เห็นไหมมันก็แค่ต้นไม้
ขอบคุณครับพี่
ฝันดีนะ เฮ้ยนี่ใครจัดปาร์ตี้กันนะ ฮะ
อยากลองดีใช่ไหม
เฮ้ย
จะวิ่งหนีหรือจะโดนจับตัว
ฮะ
ไม่พ้นเลยฮอลแลนด์
เฮ้ย
เซนไดยา
อย่าได้มาแตะต้องเขาอีก เอาละ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณที่ไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ยฉันจะไม่ใส่คอตูมนี่อีกแล้วโอ้โหเจ็บอ๋อ เฮ้ยเงินฉันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าพี่เลี้ยงนั่นเฮ้ยเออเออได้เวลาเต้นแล้ว เฮ้ยเย่ แต่ฉันไม่กังวลใด
เฮ้ยทอม ทอมเธอโอเคไหม
โอ้ ฉันไม่กังวลกับมันแล้ว
เฮ้ย
no no จ้าจ้าจ้า
โอ้ย
ตอนนี้ฉันไม่กังวลแล้วแต่แต่เออเออผมรู้จักเพลงนี้มันคือ Karma ของ Taylor Swift ฮะ Karma คือแมว
นี่เธอทำอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้เสียสติไปแล้วหรือไงอ่ะ
แต่ฉันฉันรักมันนะเออ
เฮ้ยบ้าจริงๆเลยเนี่ยฮะทำอะไรลงไป
พี่ก็อยากฟังด้วยเหรอ
โอ้ไม่เฮ้ยนี่มันเสียงดังเกินไปหูฉันโอ้ยเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว
แปดแต่แต่เออเออเออฮะเออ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 พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำสิ่งที่ต้องทำยังไงล่ะเฮ้ย
เฮ้ยผมจะโทรบอกแม่อืม
เออเออเออนี่นี่ฟังฉันซะมองตาฉันซะ อ่า
เออ
ฟังพี่เลี้ยงของเธอซะ
เอ อฉันไม่เคยมีวิทยุ
และตอนนี้เธอเป็นแมว
ตอนนี้ผมเป็นแมว
โอ้ยเกือบไปแล้วเชียว